มันเขียวมันดีครับงาม ใส่ทั้งใส่นั่นนะใส่ปุ๋ยมันก่อนสารนี่มันก่อน
ครับ ครับ
ผมใส่กองครับ ผมใส่ทั้งข้างๆนี่นะข้างๆมันมาสมบูรณ์นะครับถ้ามันสมบูรณ์หมูไม่เดียว
อืม
ได้ได้นักได้มาก มันติดมากติดนักอ่ะทีนี้นะ
จากที่สวนที่เราตอนแรกไม่คิดว่าจะมีผลผลิตดกนะโดยเฉพาะลำไยแล้วก็พืชอื่นๆด้วยนะ แต่ลำไยนี่เห็นชัด คือเริ่มมาใช้ตั้งแต่ปีที่แล้วก็มองเห็นถึง ลักษณะใบอ่ะมันจะยาวและมันนะเขียวสวยมากเลย ก็เลยรู้สึกค่อนข้างจะประทับใจละ แต่ปีนี้มาเห็นลูกดกไปทุกต้นก็เลยยิ่งมั่นใจขึ้นนะ <laughs> ถ้ามองไปจะเห็นเลย ว่าลูกดกจริงๆ
ที่แล้วปัจจุบันนะนี่มันมีนะ ทีนี้ที่แล้วผมมีมันมีแล้วครับ โดกาโดกเกินส่วนอื่น ว้าหมดละ ดีเนี่ยดีกันเนี่ย เนี่ยดี ที่ก่อนต้นน้อยมัน นกก็แก่มันน้อย
ผลผลผลิตของ
เมื่อเมื่อก่อนมัน
Bcom นะสารปรับปรุงดิน ปีแรกที่ได้เห็นความอลังการอย่างนี้
นี่นะนี่มันแห้งครับ ที่ที่มันออกมาที่มันแห้งครับนี่นี่นี่